สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะให้เพื่อนๆดู รถที่ใช้แหนบบนนะครับนะฮะเราได้เห็นแหนบล่างกันมาเยอะและแม้กระทั่งอู่ปาริชาติของเราเราก็ทำแหนบล่างมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้รถคันนี้มาจากระยองครับ โอ้โห มา test น้ำหนักสามตันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูช่วงล่างว่าช่วงล่างของคันนี้เป็นยังไง ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆดูก่อนคันนี้ใช้ล้อสิบสี่นะครับ ใช้กระทะของบอยล้อสิบสี่คุณดูครับ นี่ ล้อมุดเข้าไปอยู่ในนู้น เห็นไหมฮะ นี่ มุดเข้าไปขนาดขอบยางอยู่ขนาดนี้ฮะ ขอบยางลงไปเยอะมากเลย มาดูช่วงล่างกันดีกว่าอันนี้คือของดีของเขาเลยนะครับ เขาทำแหนบบนมานะฮะ เห็นไหมฮะ แหนบที่เสริมมาก็คืออยู่ชั้นบน เห็นไหมครับ นี่เป็นแหนบสองชั้นที่อยู่ข้างบนนะฮะไม่ธรรมดา นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็มีกันเยอะครับสำหรับรถที่เป็นแหนบบนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่น่าฮือฮามากๆสำหรับรถคอกที่อยากได้แบบเตี้ยๆแหนบบนนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูครับ เป็นทรงแหนบสองชั้นที่อยู่ทางด้านบนนะฮะ ทำแล้ว ลองใส่น้ำหนักดูด้วย เพื่อจะรู้ว่า บรรทุกได้จริงไหมนะครับคันนี้เขามาลองมาเทสน้ำหนักที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูทางด้านหลังนะฮะ นี่ฮะ แหนบบนครับ โอ้โห แล้วแบกของได้สามตันด้วย ไม่ใช่ว่าทำแล้วแบกไม่ได้ทำแล้วใส่ไม่ได้ จุด จุดที่เป็นจุดเพลานะครับ กับคัสซี ผมจะให้ดูนิดนึงเขาเว้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทำการเว้าคัสซีมาเรียบร้อย แล้วขณะนี้ที่บรรทุกสามตันเนี่ย ช่วงเว้าช่วงคัสซีของเขากับเพลาเนี่ยห่างกันประมาณสองนิ้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าแหนบทรงนี้ของเขาเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งยังมีช่วงเด้งอีกนะฮะ เห็นไหมครับ ให้ดู แหนบเขายังแค่มีโอกาสแค่ตรงเฉยๆ เห็นไหมฮะ ยังไม่โค้งเท่าไหร่เลย เป็นแหนบสองชั้นนะครับ หนีเต้าแหนบต่ำหนีแหนบติดดิน นะฮะ แหนบสองชั้นก็ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ชอบ รถเตี้ยๆรถย่อๆนะครับ ดูทั้งเตี้ยทั้งย่อประมาณนี้เลย ใช้แหนบสองชั้นแบบนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน เว้าคาซีช่วย โอ้โห สุดยอด นะไม่นั่งเพลานะครับนะฮะเขาเซ็ตมาแล้วแล้วเขาก็อยากจะมาลอง test น้ำหนักดูนะว่าใส่น้ำหนักประมาณสักสามตันหรือสี่ตันเนี่ย ทรงจะเป็นยังไง แต่ต้องบอกว่าสวยโดนใจเลยตอบโจทย์ด้วยนะครับ จุดช่วงล่างก็ไม่ต่ำจนเกินไปเห็นไหมครับ ใช้ได้เลย โอเค ให้เพื่อนๆดูนะวันนี้นะฮะมีรถแหนบบนมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับเจ้าของอู่นะครับที่เขาทำมานะฮะ นี่ก็คือทางด้านหน้าของรถนะครับให้ดูครับทรงรถจะอยู่ประมาณนี้ เป็นยังไง ท้ายเตี้ยแป๊ก <laughs> เออสุดยอดดูครับท้ายเตี้ยแป๊กกันไปเลย เห็นไหม นี่สายย่อล้อมุดนะฮะ แหนบบนนะฮะ เดี๋ยวนี้ใครๆหลายคนก็ชอบนะครับนะฮะอยากได้แหนบบนแบบนี้ ก็ติดต่อมาที่ช่างนุได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับที่อยากจะทำรถให้เป็นสไตล์แบบนี้นะฮะก็ติดต่อที่ช่างนุได้เลยนะครับอ่ะช่างนุแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าหนูล้อซิ่งครับผม ร้านผมอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
ครับ
สนใจผมติดต่อก็ได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก สอง สอง เจ็ด แปด ศูนย์ครับ
อยากได้ทรงนี้เลย งบประมาณเท่าไหร่ได้
เอ่อได้ทรงนี้เลยงบอยู่ประมาณที่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับผม
หมื่นกว่าบาทเนาะ
ใช่ครับอยู่ที่อุปกรณ์ที่เราเลือกว่าจะเอาเป็นแบบไหนครับ
ติด อืมจะเอาดีมากดีน้อยจะเอาสวยมากสวยน้อยหรือจะเอาพอใช้ได้อะไรประมาณนี้ก็มีหลากหลายราคา
ครับผม มีหลากหลายครับมีตั้งแต่สเต็ปทุกห้าร้อยโลตันฝ่าสองตันสามตันสี่ตันทำได้หมดครับ
คือพูดง่ายๆว่าอยากได้สเต็ปน้ำหนักประมาณไหนก็บอกเรา
ใช่ครับ
เราทำให้ได้หมดนะฮะแหนบตัวนี้ตอนนี้ที่บรรทุกสามตันกว่าๆแม้แต่เสียดายเนาะที่เราไม่ได้แบกสักสี่ตันเนาะ
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวผมเอาหัวเดี่ยวมาลองอีกคันนึง
จริงๆได้ได้ถ้ามีหัวเดี่ยวมาเนี่ยจัดให้ได้เลย
มีหัวเดี่ยวทำไว้อีกคันหนึ่งแต่คันนั้นผมขึ้นแหนบบนไว้เป็นยี่สิบมิลครับเดี๋ยวจะขอมา
อืม
test หน่อยครับ
ใช้กี่แผ่นนะอันนั้นสาม
ไอ้คันนั้นผมใช้
หรือสอง
สี่แผ่นครับ
ใช้สี่แผ่นใช่ป่ะอ๋อถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะลอง
ใช่ครับ
test เป็นรถหัวเดี่ยวนะครับตอนนี้เป็นรถแคปนะฮะซึ่งต้องขออภัยลูกค้านิดนึงหรือว่าขออภัยเพื่อนๆนิดนึงคือเขาไม่สามารถที่จะ test ได้สี่ตันเพราะว่าเนื่องจากตัวแคปกระบะเขาสั้นลูกกระสอบน้ำหนักเรามันใหญ่กว่านะครับแต่จากการวิเคราะห์ที่ผมดูแล้วเนี่ยผมว่าสี่ตันคันนี้ใส่ได้โดยที่ไม่น่าจะนั่งเพลานะครับเพราะว่าจุดห่างคัสซีเขาอยู่ประมาณถึงสองนิ้วนั่นหมายความว่าถ้าใส่ไปอีกลูกหนึ่งหนึ่งตันเนี่ยนะครับรถเขาจะย่อได้อีกแค่นิดเดียวเพราะว่าหนึ่งตันของช่วงรถที่มันยืดหยุ่นแล้วเนี่ยรับน้ำหนักไปแล้ว สองสาม ตันแล้วเนี่ยเวลาแหนบมันยืดแอนเนี่ยนะครับหนึ่งตันเนี่ยมันจะย่อได้แค่ไม่เกินหนึ่งเซนนะครับซึ่งผมคำนวณแล้วว่าทรงนี้สี่ตันก็น่าจะแบกได้ครับโอเคเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อช่างนุได้เนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากครับนี่ฮะเพื่อนๆครับโอ้โหคันนี้เสียดายนะฮะที่เป็นรถแคปนะฮะเราเลยไม่ได้ยกน้ำหนักใส่ให้ดูสี่ตันนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าจากการคำนวณของผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าคันนี้ใส่ได้ครับถึงสี่ตันโดยที่ไม่นั่งเพลานะครับแต่ว่าอรรถรสในการขับนั้นเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะฮะเพื่อนๆก็ลองถามเสี่ยนุดูนะครับหรือว่าลองถามช่างนุดูเนาะหรือไม่ก็ลองติดต่อลองสอบถามกับเพื่อนๆดูก็ได้นะครับว่า แหนบแบบเนี้ยนะครับ เวลาเราทำมาแล้วแล้ว feel ในการขับนั้นเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอารถออกไปขับได้เพราะว่าน้ำหนักที่เราใส่เนี่ยเรากดอยู่ที่จุดจุดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเอารถออกไปวิ่งนะครับกระบะอาจจะมีความเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แค่ test ให้ดูแค่ว่าใส่น้ำหนักแล้วช่วงล่างนั้นเพลาห่างจากคัสซีเท่าไหร่รถจะย่ออยู่ประมาณทรงไหนเราถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้หรือว่าเราลอง test ให้เพื่อนๆได้ดูกันแค่นี้ส่วนจะลองขับนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองไปลองกันเองนะครับหรือไม่ก็ลองถามเพื่อนๆกันเองนะครับโอเควันนี้ก็ฝากด้วยนะครับนะฮะ อู่ช่างนุนะครับของดีเมืองระยองเลยโอ้โหสุดยอด ตอนนี้รถเบาๆนะฮะรถเปล่าๆอยู่ประมาณทรงนี้ครับเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถเบารถเปล่าๆนะฮะนี่จะให้ดูลงของแล้วนะครับให้ดูฮะ อยู่ห่างประมาณแค่นี้ซุ้มนะครับ อืมสวยงามพระรามแปดอันนี้ถ่ายให้ดูได้แล้วเพราะรถสูงแล้วนะฮะนี่ครับ แหนบสองชั้นนะจ๊ะใครอยากได้แหนบสองชั้นแบบนี้ติดต่อช่างนุได้นะครับให้ดูครับ เป็นยังไงล่ะ แหนบสองชั้นโอ้โห สุดยอด สวยงามพระรามแปดครับ ให้ดู สุดๆฮะคันนี้ให้ดูครับนี่ฮะเตี้ยแป๊กเลยครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เขาพับซุ้มสวยด้วยนี่ฮะดูพับซุ้มอย่างสวยเลยต้องย่อขนาดนี้ครับสมัยนี้ไม่ย่อไม่ได้ไม่ย่อเพื่อนเลิกคบครับนี่ฮะดูครับ โอ้โห เจ้าหูแนบหน้าด้วยนะฮะ สวยครับให้ดูอีกรอบหนึ่งในขณะที่รถเปล่าๆรถเบาๆจะอยู่ทรงนี้ครับ ย่อ เตี้ยขนาดนี้เลย ถ้าไม่ใช่แหนบบนนะฮะแหนบมันก็จะต่ำลงมาเยอะนะครับแต่ท่านี้เขาแหนบบนนะมันแหนบมันจะไม่ต่ำมากนะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับสายย่อนะฮะ โอเค